ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบกับบ้านสวนฉลองชัยอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิง ไม้ดอกไม้ประดับของบ้านเขาฤาษีครับเป็นไม้เลื่อยไม้เถาไม้เลื่อยเลยนะครับพี่น้อง ต้นไก่ฟ้าพญาล้อครับพี่น้องกำลังออกดอกเลยครับดอกนี่แปลกมากมหัศจรรย์พันลึกมากครับพี่น้อง คือไก่เลยครับนี่ มีดอกน้อยๆครับนี่ไก่แจ้น้อยครับพี่น้อง สงดอกสงอย่างคือไก่เลยครับมีหาง นะมีหางมีโตครับนี่มหัศจรรย์พันลึกมากครับพี่น้องผมก็ที่เคยเห็นนี่แหละครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นไก่โอกใหญ่ด้วยครับพี่น้องไก่โอกโตบักใหญ่ครับ เบิ่งสงดอกเอาพี่น้องเลยออกหลายๆคือไก่เลยครับแล้วก็มีหางชี้ขึ้นทั้งฟ้าสมฉายาไก่ฟ้าพญาล้อครับต้นไก่ฟ้าพญาล้อนี่ครับ แปลกมากมหัศจรรย์พันลึกมากครับพี่น้องนี่ โอ้สวยงามครับครับ